สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Out of Nowhere ในระหว่างที่ผมกำลังหาไอเดียเกี่ยวกับการทำคลิปอยู่เนี่ย ผมได้ไปเจอกับคลิปในช่อง YouTube ของฝรั่งช่องหนึ่ง ที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องสรุป Courage สามสิบหก นาที และด้วยความสงสัยก็ทำให้ผมกดเข้าไปดู แล้วมันก็ทำให้ผมรู้สึกย้อนความหลังเหมือนกลับไปตอนเป็นเด็กอีกครั้ง และตัวละครแต่ละตัวในเรื่องมักจะทำให้เรารู้สึกเอ๊ะตลอดเวลาว่า ไอ้นี่มันเป็นการ์ตูนเด็กจริงเหรอวะ เพราะพวกสิ่งที่ Courage เจอในเรื่องส่วนใหญ่ มีแต่อะไรที่เหนือมนุษย์ไปบ้าง ถ้าให้ทุกคนนึกเร็วๆก็อาจจะเป็นเป็ดเลอแควกหรือแมวตัวร้ายอย่างแคทส์ แต่ถ้าดังๆหน่อยก็คงจะเป็นตัวละครคิงรามเสสที่มาทวงคืนแผ่นหินแกะสลัก
Return the slab, or suffer my
แต่ในเรื่องนี้มันก็ยังมีตัวละครอีกมากมายที่เรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายในวัยเด็กเลยก็ว่าได้ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครหนึ่งที่ไม่ใช่สิ่งเหนือธรรมชาติหรือเป็นผีปีศาจอะไร เขาเป็นเพียงแค่มนุษย์คนหนึ่งเท่านั้น แต่ก็เป็นมนุษย์ที่พิลึกมากๆ และคนคนนั้นก็คือหลานของเมอเรียล fred นั่นเอง ใน episode Creepy Guest เริ่มต้นด้วยการที่ fred กำลังนั่งรถไปเยี่ยมคุณป้าของเขาอย่างเมอเรียล โดยตัวของ fred มีรูปร่างเป็นชายผมสีเหลือง ดวงตาสีเขียว และดูไม่ค่อยมีพิษภัยอะไร แต่ก็มีความรู้สึกแปลกๆกับตัวเขาอยู่เหมือนกัน ขนาดตัวของอูสทีสเองยังไม่ชอบ fred เลย แถมยังเรียกเขาว่า freak หรือว่าตัวประหลาดอีกด้วย และในขณะนั้นเอง Courage ก็เหลือบไปเห็นกำไลข้อมือของ fred ที่เขียนว่า Home for Freaky Barber และก็มีเบอร์โทร Courage เลยเดาได้ว่า fred อาจจะแอบหลบหนีและหลุดออกมาจากสถานกักกันสักที่ก็ได้ และกำไลนั่นก็น่าจะเป็นกำไลบ่งบอกสถานะผู้ป่วย สักพัก fred ก็ไปเข้าห้องน้ำ โดยเมอเรียลก็ขอให้ Courage ไปส่งด้วย แต่ด้วยความซวยทำให้ Courage ติดอยู่ในห้องน้ำกับ fred พร้อมกับล็อกประตูที่พัง ทำให้ทั้งสองนั้นออกไปไม่ได้ และนั่นเองก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ fred เริ่มเผยธาตุแท้ของตัวเองออกมา โดย fred บอกกับ Courage ว่าตัวของเขานั้นรู้สึกเกเร เมื่อเห็นเส้นผมหรือขนสัตว์ที่มันดูสวยงาม โดยเล่าว่าตัวเองนั้นเคยมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นหนูตะเภา แต่ด้วยขนของมันสวยงามเกินไป เขาก็เลยโกนมันทิ้ง และเขาก็เคยมีแฟนสาวที่ชื่อว่าบาบาร่าที่มีผมยาวสีเหลืองทอง แต่สุดท้ายเขาก็ได้ตัดผมของเธอทิ้ง และ fred ก็บอกว่า Courage ก็คือรายต่อไป
Until one evening, I'm ashamed, I got a little naughty. The look upon my young love's face was sweet as lace.
หลังจากที่ทำให้เจ้า Courage กลายเป็นหมาโล้นได้แล้วเนี่ย Courage ก็ฉวยโอกาสใช้โทรศัพท์โทรตามเบอร์ที่ติดอยู่ที่กำไลข้อมือของ fred ทำให้สุดท้ายมีเจ้าหน้าที่บุกเข้ามาที่บ้านและจับตัวของ fred กลับไป และเนื้อเรื่องในตอน Creepy Guest ก็จบลงแค่นี้ ทีนี้เรามาพูดถึงตัวละครของ fred กันบ้างครับ ตัวของ fred นั้นภายนอกดูไม่มีพิษมีภัย แต่ภายใต้หน้ากากนั้น เขาก็คือพวกโรคจิตที่จ้องจะเล่นขนของคุณอยู่ตลอดเวลา ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าในชีวิตจริงเนี่ยมีคนที่เป็นโรคเหมือนกับ fred ไหม ที่เวลาเห็นขนของสัตว์หรือผมที่ยาวๆแล้วรู้สึกอยากจะโกนมันทิ้ง แต่ตัวละครของ fred ถือว่าออกแบบความน่ากลัวออกมาได้ดีมากๆ ลองคิดดูว่าตอนเราเป็นเด็กถ้ามีญาติของพ่อแม่มาเยี่ยม แล้วลักษณะท่าทางเหมือนกับ fred มันก็อาจจะกลายเป็นทรมาของเราเลยก็ว่าได้ ถึงแม้สุดท้ายเขาก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรมาก แต่ก็ทำให้ตัวละครของ fred มีออร่าความน่ากลัวออกมาแบบแปลกๆได้ และส่วนตัวผมก็ยกให้เป็นหนึ่งในตัวละครที่น่ากลัวที่สุดในซีรีส์ Courage เลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ คลิปต่อไปก็คงจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมบ้างแล้ว หลังจากห่างหายกันมาสักพัก ยังไงก็รอคอยกันสักพักนะครับ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดซับ หรือใครมีตัวละครที่คุณกลัวที่สุดใน Courage ก็คอมเมนต์กันมาได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ